สวัสดีค่ะในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสิ เข้ากลุ่มปิดกันนะคะพ่อแม่พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วหรือยังเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 11เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปิยพรคนสวยด้วยนะคะกินข้าวไปน้องหล่ะ
แล้วจ้า
สวยจังเลยวันนี้
จะถามกินแตะข่าวร้ายแห้งอวบแห้งอ้วนอยู่ <laughs> ผ้ารถ บ่ได้หุ่นมาตรฐานคือไอ้ติ๋มเด้อ
มาหอดจากมง โอ้ยบ่ล่ะ
เอ้ย
แม่แล้วตัวหน่อยเนาะ
บ้านสาวสำน้อย
แม่เราจะหน่อยชิคชิค
ไม่เห็นแต่สมัยใดหุ่นกันยังคือเก่า
เขาเห็นเจอกันอยู่หน้าเวทีเล่นอยู่กรุงเทพแม่นบ่จำได้
เจอนะ แมนแมนค่ะแมน
เอาเงินไปเรื่อย100หน้าเวทีจำได้
เราผู้เก่าเราผู้งามคือเก่าผู้น้อย
โอ้ย บ่ดีบ่ดีน้องสาวข่อยบ่ดี
เอาอีหลีเนาะ
โอ้ยสุดยอด
ไม่แหร่เลยนะเนี่ย เขาบอกอีหลี คนผู้งามคนผู้น้อยเนาะแม่ติ๋มเราผู้สวย
ยอด โอ้ยขอบคุณหลายๆ
จ้า
น้องก็สวยคือกันหั่นล่ะ
จ้า
การเล่นหน้าเวทีก็ บ่ปากบ่ติ่งแต่ว่ามันสิเว้าบ่เป็นเว้าเก่งเด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลี
บ่เก่งดอกพ่อบอกได้พ่อบอกได้
แต่สู้เอื้อยไปใส่นี่ตายหน้าเวทีเลยเว้าบ่เก่ง
เดี๋ยวนะคะว่าติ๋มกุสุมาเดาเก่งเด้อ
เออ
มื้อนี้อาจจะเจอหน้าเว้
เออเจอกันเจอกันแน่นอนโอ
เจอกันเลยเจอกันเลย
้ย ปิยพรเมืองยโสน้องสาวหลามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาตุ่มมาห้อมกันแล้วอันนี้คือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นางหนึ่งใจเดียวกัน คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะ
ค่ะ
มีแต่แม่ฉมังมาใส่กัน ฝากเนี่ยฝากตัวเด้อ
โอ้ยปิยพรนี่ขอฝากเนื้อฝากตัวกับติ๋มกุสุมาเลยจังสิแมน
เอ้ยบ่ล่ะบ่ล่ะเอื้อยนี่ล่ะฝาก
อย่า เพราะพี่ติ๋มเป็นรุ่นพี่เด้อค่ะเด้อพี่ติ๋มเป็นรุ่นพี่ พี่ติ๋มเป็น รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่กัน
น้องน่ารักมากน้องน่ารัก รักแต่ใดแล้วก็ติดตามผลงานอยู่แต่ว่าก็พลังเงียบพลังเงียบ เบิ่งตลอดล่ะพลังเงียบ
แพงแบ่งกันเบิ่งงานด้วยจ้าพี่น้องเด้อ FC สาวน้อยเพชรแพง FC พี่ติ๋มกุสุมานะคะหักแพงกันหักแม่ติ๋มหลายๆหักปิยพรนิดหน่อยกันยังดีขอบคุณค่ะ
โอ้ยหักซ้ำกันหั่นล่ะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
เดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำก่อน
ขอบคุณน้องสาวหล่าเด้อขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์ไปแล้วหนึ่งคนแล้วนะคะ นี่ก็คือน้องแอนนะคะ น้องแอนคนสวยของเรา
ไป ไป เจ้าคือทายาทคนต่อไป แม่ต้องมาใส่สุ่มหนังได้บอ
ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่มันดูไม่เซ็กซี่อะค่ะแม่
เอาออกเลยเนาะ
มันดูเป็น ต่างค่ะต่างค่ะ
มันรกเออเดี๋ยวแม่ก็เอาออก
ต่างสูค่ะ
โอเคค่ะ ได้ จ้า
แล้วก็ดูเซ็กซี่กว่าแม่
ชาไข่มุกลูกสาว
เนาะ
ได้
ดูเซ็กซี่กว่า
แม่แบบนี้มันเซ็กซี่กว่า
เพลงเร็ว
เอาออกเลยเนาะ
เอาออก
โอเคได้
เอาออก ไม่เลิศแล้วเราตัวเล็กอยู่แล้วเราตัว
ลูกสาวอยู่ในช่องชาไข่มุก Official บ่มันบ่
แมนค่ะ
คนติดตามเท่าไหร่ล่ะลูกตอนนี้
8,600
ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหม
ปิยพร
ไม่ค่อยว่างค่ะ
ปิยพร
โอ้ย
แล้วเพิ่งได้มา
ธุรกิจละตัวได้ขายไปชาก็ได้ขายบ่ ก็บ่เห็นหน้าโดนแล้วไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไปเฮ็ดหยังมา ไม่ค่อยเห็น
ทำงานค่ะ
ว่ามันรักเอาลูกเอาผัวแล้ว
งานเผาไง
เจ้เออ อันนี้ลูกสาวชาไข่มุกนะพี่น้องเด้อคนสวยของเรานั่นเองนะคะ
ไปได้
สิพาไปเบิ่งมุมแม่พญาของเฮาทั้งทีนะ
วันนี้ห้ามถอดวิกอีกนะคะ
ไม่ถอดค่ะสัญญาค่ะไม่ถอดถอดไม่ได้เพราะว่าสวยแล้วถอดไม่ได้
ห้ามถอดห้ามถอด กระแลกแตกตึง มาดาม มาดามติ๋มเลย สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบแตกแตก
อันผู้เอว่าอย่าใส่หางสันแม่ก็เลยสิถอด
นอนแม่ถอดหางโลด
เออแม่สิถอดหาง
ถอดหางมันจะเซ็กซี่
ได้ เดี๋ยวถอดให้ อันนี้คือความเคลื่อนไหวหลังเวทีนะพี่น้องเด้อ เจอกันหน้าเวทีพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วหรือยัง
คือบ่ขึ้นแมวล่าค่ะมื้อนี้
ฮะ
คือบ่ขึ้นแมวล่าค่ะมื้อนี้
บ่ทัน
ฮะ
บ่ทัน
แต่งหน้าหัวก็แล้วแต่
นี่คือหลังเวทีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกเต้า ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ
สะบัดบ๊อบแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีบ๊อบ ครูเอบอกว่าให้เอาหางออกแม่ก็จะเอาหางออก
เออแม่เอาหางออก
เอาออกเลยเนาะ
โอ้ใส่แบบ
คุณแม่โอเคเนาะ
นั้นเราไม่จังเดาเลย
โอเคได้ เดี๋ยวคุณแม่จัดให้
คุณแม่แล้วจัดเต็มเลยค่ะ
แม่จัดเต็ม นี่คือหลังเวทีนะพี่น้องเด้อหลังเวทีทุกคนก็เตรียมงานแม้กระทั่งครูปอเองนะคะใจจดใจจอกำลังจะขึ้นว่า
ต้องเร่งต้องเร่ง
กำลังสิขึ้นว่าสีดาไผนอดีจังสิแม่
ว่ามีไหนไหนได้อยู่
สวัสดีบ๊อบ
คนที่ทุ่มผู้ชายเมื่อคืนใช่ไหม
อ่า
คนที่ทุ่มผู้ชายเมื่อคืนใช่ไหม
เอาหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันเฉยๆไม่ใช่นะคนละคน
คล้ายๆกันใช่ไหมแม่
คนผู้หญิงชะนีแก่คนนั้นอ่ะไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ทั้งหมดทองทั้งเป็นสิบสิบบาทเลยนะ
ลูกเล่าลูกเล่า
บอก
ลูกเล่าใช่พี่น้องเล่า
ถอดทองให้ผู้ชายแม่เมื่อคืนน่ะ
เอ้ยถูกทุ่มเลย
พูดเก่งมาก
<laughs>
เก่งมากทองเกือบ10 บาทเสียศูนย์ให้ผู้ชายหมดเลย
เอ้ ย เฟี้ยวเมานะจำยังไม่ได้ละตอนนั้น อันนี้ก็คือเบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ สวยสวยจังเลย ป้าสวยมากเลย สวยลูกปันปัน ร้องเพลงได้ลูก
คะ
ร้องเพลงได้ก่อน
สุดท้ายที่กรุงเทพค่ะ
สวยสวยสวย
ค่ะ
สวยมาก ท้ายที่กรุงเทพนะคะ ชุด คู่บีบะ
คะแมนค่ะชุดผู้บีค่ะ
คู่บีบะโอ้สวยสวย
จีร่านะคะ
พี่ศิลาสวยมากเลยสีเงินพี่น้อง คนก็สวยหุ่นก็สวยชุดก็เขาขิ้งเขาโตชุดผู้ใดกับผู้นั้นพี่น้อง
ค่ะ
เลือกชุดได้ถูกต้องมากเลยสวยมาก ต้องดูเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าพลาดเด้อพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วแล้วบ่เข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดแล้วไปอาจจะเป็นไลฟ์สุดท้ายก็ได้นะคะเพราะว่าได้ยินข่าวว่า บอสโจเพิ่นสิได้ออกเดินสายแล้วนะคะ 90% นะคะ อาจจะเปิดว่างวันที่25นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือสามหนุ่มสามมุมนะคะอยู่คนละมุมอยู่คนละแจ สวัสดีค่ะลูกตาตาสวัสดีค่ะทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
มันผู้ร้องเพลงอันน่ารักน่ารักเมื่อคืนนี่บอ
แม่นะเซลแม่นะ
<laughs>
เสด็จแม่ก็พูดเกินไป
น่ารักมา ก ผู้นี้เดี๋ยวนี้มันพูดมัวๆน่ะเวทีนี่บอเมื่อคืนนี่
อยู่ซ้าย
เมื่อคืนบ้านนี่
บ่มีจักเมียบ่มีจักเทื่อดอก
เตี๋ย
อันนั้นคนดี
คนคือกันซื่อๆวะ
คนคือกัน
อ๋อขอโทษนะ ขอโทษค่ะ
กินข้าวไป
ฮะ
แม่กินข้าวไป
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ยังอยู่ติ
นี่คือกำลังใจกันแล้ว
หิวข้าวได้เดียวนี่
กินตะเวนเรา มีกับข้าวอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้หุงข้าวไว้
มีหยังแม่มีหยังกิน
มีพะแนงหมูใส่บักฟักแซ่บๆกินกับข้าวเจ้าพอดี
เหมือนพวกมีข้าวบ่ แม่มีหลายอยู่บ่
ฮะ
หลายบ่แม่เฮ็ดหลายบ่
หลาย
ยังไงไปตักเขาเพื่อยังไง
หลายบ่สั่งไปตักข้าวมากิน
หลาย ตักมาเลย
เขาอยู่เขาเฮ็ดหยังให้เลี้ยงเขาอยู่เนี่ยอยู่หั่น
บ่รู้คือกัน แต่ว่าในห้องแม่แม่เฮ็ดกับข้าวมีอั่นพะแนงหมูพะแนง
สั่งไปตักข้าวมากินด้วยสั่น
ไปตักข้าวเจ้ามาเลย มีกับข้าวอยู่
ใครจะกินบ้าง
กินอยู่นี่อะเบิดทันได้กินข้าวจักคนอยู่
อาสัตว์ไป
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะบ่ว่าแม่ติ๋มสิเฮ็ดคลิปใดพ่อแม่พี่น้องก็ให้อันเขาไปกดเบิ่งทุกๆคลิปแล้วก็เขาไปคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ